ถึงเวลาที่จะสร้างเส้นทางที่กำหนดเองบน Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ใหม่ของคุณด้วยการสร้างคอร์ส การสร้างคอร์สจะช่วยให้คุณสามารถสร้างเส้นทางบนอุปกรณ์เพื่อวางแผนได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย อันดับแรกค้นหาการสร้างเส้นทางบน Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ของคุณก่อน เลือกการนำทาง จากนั้นเลือกเส้นทาง เลือกไอคอนบวกที่มุมขวาล่างของหน้าจอ จากนั้นเลือกเครื่องมือสร้างเส้นทาง เครื่องมือสร้างเส้นทางมีตัวเลือกมากมายให้คุณเริ่มสร้างเส้นทาง คุณสามารถเริ่มเส้นทางและเพิ่มจุดเส้นทางบน Edge ของคุณจากตำแหน่งปัจจุบัน เลือกจุดหนึ่งและกดไอคอนบวกเพื่อเพิ่มลงไป เลือกใช้แผนที่เพื่อวางหมุดบนแผนที่ เลือกบันทึกและล่าสุดเพื่อดูตำแหน่งที่บันทึกไว้ segment หรือที่พบล่าสุดที่คุณได้ทำเครื่องหมายไว้ก่อนหน้า เลือกจุดสนใจเพื่อดูจุดสนใจที่ได้โหลดไว้ล่วงหน้า เช่นร้านจักรยานร้านสะดวกซื้อห้องน้ำร้านกาแฟและอื่น ฮ่าฮ่าเลือกเมืองหรือเครื่องมือค้นหาเพื่อค้นหาที่อยู่ที่แน่นอนสี่แยกหรือพิกัด คุณสามารถลบจุดเส้นทางได้โดยการกดปุ่มย้อนกลับ คุณสามารถเรียงลำดับจุดเส้นทางได้โดยการเลื่อนขึ้นบนหน้าจอ ลากจุดเส้นทางที่คุณต้องการเปลี่ยนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ เลือกที่ สาม จุดเพื่อดูตัวเลือกของโปรแกรมสร้างเส้นทาง Edge หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สามารถแปลงเส้นทางเป็นเส้นทางไปกลับ ซึ่งจะตามเส้นทางเดิมกลับไปยังจุดเริ่มต้น คุณยังสามารถเลือกวนกลับไปยังจุดเริ่มต้น เพื่อสร้างวงรอบไปยังจุดเริ่มต้นและจุดเส้นทางที่เพิ่ม แต่ที่มุมขวาบนของหน้าจอเพื่อเข้าถึงภาพแผนที่ซ้อน คุณสามารถเปิดหรือปิดภาพแผนที่ซ้อนเหล่านี้ตามที่คุณต้องการ ฟังก์ชันนี้ช่วยให้คุณเห็นการปีนเขาในพื้นที่ใกล้เคียง แผนที่ความร้อนที่แสดงถนนที่นักปั่น Garmin คนอื่นๆ ปั่นบ่อยและอื่นๆ สุดท้ายเลือกบันทึกเพื่อบันทึกเส้นทางของคุณ ใส่ชื่อเส้นทางและเลือกเครื่องหมายถูก เลือกปั่นเพื่อเริ่มต้น ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะปั่นแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดเยี่ยมชม support dot garmin dot com.